ระบบคลัตช์มือ ในรถสปอร์ตรถผู้ชายทั่วไปกับระบบคลัตช์ออโต้ ในรถ แม่บ้าน ที่เราไม่ต้องกำคลัตช์ครับแบบไหนดีกว่ากันข้อดีข้อเสียเป็นยังไงครับติดตามชมครับ ระบบคลัตช์มือทุกคนก็เข้าใจกันดีแล้วนะครับก็คือจะมีในรถสปอร์ตทั่วไปก็คือกำคลัตช์เข้าเกียร์ออกเลยกับคลัตช์แบบรถแม่บ้านคือเหยียบเกียร์ บิดออกเลยโดยไม่ต้องกำคลัตช์อันไหนดีกว่ากันเอางี้ในด้านความสะดวกสบายครับก็เป็นที่รู้กันครับรถแม่บ้านเข้าเกียร์บิดออกเลยอะสบายกว่า ในด้านการใช้งานนะครับแต่ในด้าน performance เราต้องยอมรับรถสปอร์ตที่เขาเลือกใช้ รถคลัตช์มีคลัตช์มือเนี่ยข้อดีมันคือ สูญเสียกำลังน้อยเพราะว่าในระบบคลัตช์แม่บ้านครับมันต้องมีคลัตช์2ชุดชุดแรกเป็นแรงเหวี่ยงชุด2เป็นคลัตช์แผ่น ส่วนในรถสปอร์ตเนี่ย ก็จะมีคลัตช์แผ่น อย่างเดียวชุดเดียวนั้นพอมาดูในรถแม่บ้านรถแม่บ้านเนี่ยไอชุดที่เป็นคลัตช์แรงเหวี่ยงที่ใช้ตัดต่อเพื่อไม่ให้รถเครื่องดับครับตัวนี้มันก็มีน้ำหนักมันต้องใช้แรงเหวี่ยงแล้วมันใช้คลัตช์ก้อนปั่นขึ้นไป มันก็กินแรงในส่วนนี้ ลองสังเกตดู เพื่อนๆอาจจะทันนะรุ่นเรารุ่นถ้าเป็นรุ่นผมก็จะทันหรือรุ่นน้องๆอาจจะนึกภาพไม่ออกสมัยก่อนครับ อยากลองสังเกตกันดูสมัยก่อนมันจะมี รถโมเดลเดียวกันที่มี คลัตช์และไม่มีคลัตช์อย่างเช่น Nova R กับ Nova RS รถ RS เนี่ยมีคลัตช์มักจะแรงกว่า เพราะมันสูญเสียกำลังตรงนี้น้อยกว่านี่คือเหตุผลหนึ่งครับแต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเกียร์มันมากกว่าอย่างเช่น Nova R Nova S เนี่ย4เกียร์เป็นคลัตช์ออโต้เข้าเกียร์อย่างเดียว ส่วน Nova RS เนี่ย มีคลัตช์มือแต่เป็น5เกียร์มีการซอยเกียร์ถี่กว่าแต่โดยรวม performance จะดีกว่าความเร็วปลายก็สูงกว่าแต่มันก็อาจจะมีหลายเหตุผลอาจจะเป็นการ setting จากโรงงานอะไรด้วยแต่ว่าโดยทั่วไปมันสูญเสียกำลังน้อยกว่าจากระบบคลัตช์มือนะครับ ประมาณนี้เลยเพราะว่าดูสังเกตดูรูปถ้าเป็นคลัตช์มือมันก็มีคลัตช์ชุดเดียวเลยแล้วก็ใช้ สายคลัตช์บางยี่ห้อจะเป็นดึงมาเพื่อคลัตช์จากบางยี่ห้อจะเป็นกดเพื่อให้คลัตช์จากบางยี่ห้อจะเป็นดันจากด้านในอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราต้องการให้คลัตช์มันตรงนี้มันจากการให้มันหมุนฟรี ให้มันหมุนฟรีระหว่างข้อเหวี่ยงที่ส่งกำลังมานี่ส่งกำลังจากข้อเหวี่ยงแล้วก็ส่งกำลังไปชุดเกียร์ด้านใน คือให้มันจากกันเพราะเราต้องการความ smooth ในการเปลี่ยนเกียร์และเวลาออกตัวให้มีคลัตช์มือเพื่อให้เครื่องไม่ดับ ส่วนพวกคลัตช์ออโต้ก็จะ เน้นความสะดวกสบายเลยครับอย่างเวฟอย่างไรพวกเนี้ยการดูแลรักษาเนี่ย มันมองได้สองมุม ผู้คลัตช์มือมันดูแลไหมในชุดคลัตช์มันไม่ต้องดูแลเลย มันอาจจะต้องเปลี่ยนสายคลัตช์ตามระยะถ้าเรารู้สึกว่ามันใกล้จะขาดแล้วก็เปลี่ยนก็นี่คือจุดที่ต้องดูแลในคลัตช์มือนะครับแต่ว่าถ้ารถแม่บ้านเนี่ยไม่ต้องดูแลเลยขี่อย่างเดียวแต่ ทุกครั้งที่จะต้องเปลี่ยนชุดคลัตช์ก้อนนะครับซึ่งคุยกันที่หลัก เป็นแสนโลนะครับถ้าไม่ได้ขี่โหดในรถเดิมๆนะต้องเปิดฝาเครื่องก็ค่าอะไหล่ก็จะแพงกว่าก็ต้องเปลี่ยนยกเซตทั้งชุดนอกชุดในชุดนอกชุดในคือชุดถ้วย แล้วก็ชุดก้อนคลัตช์ต้องยกเซตตรงนี้ก็ มีราคาสูงกว่าของแท้ก็น่าจะมีเกือบพันหรือพันบวกลบอะไรประมาณนี้นะของแท้นะครับแต่ของเทียบของเทียมก็ 400-500 เลยก็มีที่ผมเทียบของแท้แต่ว่าถ้าเป็นสายคลัตช์เนี่ยเบิกศูนย์เส้นหนึ่งก็หลักร้อยเหมือนกัน ดีไม่ดีแสนโลเนี่ย แสนโลจะใช้สายคลัตช์ประมาณ 2-3 เส้นเบ็ดเสร็จตะแล้วคิดเป็นเงินอาจจะพอกันนะแต่ว่าความยุ่งยากสายคลัตช์เราเปลี่ยนเองที่บ้านได้แต่พวกนี้พวกคลัตช์ก้อนเนี่ยเราต้องให้ช่างเปลี่ยนนะครับก็ดีก็เสียวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเน้น performance อย่างผมเห็นรถ ทำแข่งนะรถซิ่งทำแข่งเขาก็ เอาชุดคลัตช์ก้อนออกกันแล้วก็ทำเป็นคลัตช์มือเจาะคลัตช์เอาเพื่อเหตุผลนี้เลย คือสัมผัสแรกเนี่ย จังหวะต้นเลยมันก็รู้สึกดีขึ้นเลยครับถ้ารถแข่งที่ต้องการเก็บทุกเม็ดเนี่ย ถ้ากติกาเปิดนะมีคลัตช์มือก็ประหยัดกำลังเครื่องยนต์คือกำลังลงล้อได้มากกว่าแต่ถ้าเรารถบ้านเนี่ย รถแม่บ้าน เป็นคลัตช์แบบชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงขับก็รู้สึกก็สะดวกดีทุกวันนี้ผมขับรถExciter นะครับมีคลัตช์มือ6เกียร์ชอบที่เป็น6เกียร์มีคลัตช์มือแต่บางอารมณ์บางจังหวะแล้วก็อยากได้แบบจะมีใครทำไหมคือขอ6เกียร์เหมือนเดิมอะแต่ก็เป็นแบบไม่ต้องมีคลัตช์อะอยากเหยียบเกียร์อย่างเดียวครับออโต้อะไรก็ มันไม่ตอบโจทย์อยากได้รถมีเกียร์ครับแต่ว่าไม่ต้องมีคลัตช์อะมีใครทำบ้าง <laughs> ก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นความคิดของผมนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เป็นความรู้พื้นฐานขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ